สวัสดีครับ มีใครนะครับตามหาไหมกับน้ำยานะครับเคลือบคันเบ็ดนะครับหรือใครที่เป็นสายนะครับบิวคันเบ็ดนะครับห้ามพลาดเลยกับเจ้าตัวนี้นะครับโด่งดังมากในสายช่างนะครับอันนี้ชื่อว่าน้ำยา FLEX COAT นะครับเจ้าตัว FLEX COAT นะครับหนึ่งแพ็กเกจจะมีอยู่สองขวดแบบนี้นะครับวิธีใช้เนี่ยง่ายดายนะครับนะเอามาผสมนะครับน้ำยาขวด A และขวด B นะครับในอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับคนเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการนะครับเอาไปเคลือบนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของด้ามคันนะครับที่เป็นไม้นะครับหรือจะเป็นส่วนนี้นะครับส่วนที่เป็นไกด์นะครับใสๆแบบนี้นะครับนะเราทำการเคลือบนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งให้แห้งนะครับนะตัว FLEX COAT ตัวนี้นะครับที่สายนักทำคันเบ็ดเขาชอบกันเพราะว่าตัวนี้มันแห้งช้านะครับพอแห้งช้าแล้วเผื่อเราทำงานผิดพลาดหรือพลาดจุดไหนนะครับมันยังสามารถแก้ไขได้ทันนะครับแล้วก็ตัวน้ำยาเนี่ยมีความใสนะครับสวยงามเวลาทำคันออกมาแล้วนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับนะราคาไม่แพงนะครับเซตหนึ่งสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่อยากทำคันเบ็ดนะครับสายช่างนะครับอยากลองบิ้วคันอยากลองเคลือบด้ามคันนะครับนะไทยเรียกได้ว่าตัวนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเจ้า FLEX COAT นะครับนะเจอกันได้นะครับจัดกันได้เลยในตะกร้า TikTok นะครับกับตัวนี้เลยเจ้าน้ำยา FLEX COAT จาก ยู เอส เอ ครับขอบคุณครับ